ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสการเรียนการสอนภาษาอังกฤษกับคุณ KruDowdy Easy Learning นะคะ จาก Channel ของคุณ KruDowdy เองนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามจากทุกคนนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยได้มีการเปิดตัวทักทายกันไปแล้วนะคะ เป็นการแนะนำตัวเองว่า KruDowdy เป็นใครมาจากไหนทำไมมาทำคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่คลาสการเรียนการสอนในครั้งแรกเลย วันนี้ KruDowdy จะพูดเรื่องอะไร คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องทำไมเด็กไทยถึงไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ มีอยู่รู้ไหมคะว่าเพราะอะไรนะคะ หลายๆคนคงรู้นะคะ เด็กไทยบางกลุ่มบางคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนสามัญเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราไม่มีความกล้า ยังยังไม่มีความกล้าพอในการพูดภาษาอังกฤษนะคะ แต่เด็กเจนใหม่ๆเนี่ย KruDowdy ก็เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นประถม มัธยม นักศึกษานะคะ หรือวัยทำงานก็แล้วแต่เจนใหม่เขามีความพร้อมและตั้งใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากเลย ไม่ว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน ไอ จี นะคะ ผ่านทาง YouTube นะคะ มีเยอะแยะมากมายให้เราได้ติดตามเลย ส่วนวันนี้ KruDowdy จะมาชี้ให้ดูนะคะว่าประเด็นอะไรที่ทำให้คนไทยหรือกลุ่มนักเรียนบางกลุ่ม บางส่วนยังไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ หลายๆคนนึกออกไหมเอ่ย เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะ มีอยู่ ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ ที่จะเอามาฝากวันนี้อย่างแรกเลย ตึ้ง อ่า เรื่องของอะไรคะ Vocabulary นะคะ เรื่องของ vocabulary เนี่ยคือเรื่องของคำศัพท์ อย่างแรกเลยคือคนไทยหรือหรือเด็กไทยนะคะ รู้คำศัพท์น้อยนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์จะเกิดอะไรขึ้นคะ เรื่องของคำศัพท์เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องของ vocabulary เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเหมือนทรัพย์สิน หรือทรัพย์สมบัติที่ติดตัวเราอะค่ะ ถ้าเรารู้คำศัพท์เยอะ เราก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เยอะ ได้หลากหลาย จะเป็นคำศัพท์ในบ้าน คำศัพท์ที่โรงเรียนนะคะ คำศัพท์ที่สนามเด็กเล่น คำศัพท์ที่สวนสาธารณะ คำศัพท์เกี่ยวกับออฟฟิศนะสำนักงานนะคะ หรือคำศัพท์เกี่ยวกับบนท้องถนนที่เราขับรถไปทุกอย่างจะเกี่ยวกับ vocabulary หมดเลย นั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะ KruDowdy จึงอยากให้ทุกคนเนี่ยขยันแล้วก็ริเริ่มที่จะท่องศัพท์ได้แล้วนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เราปิดเทอมอยู่ หรือช่วงที่เรายัง study ออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ พี่ดา KruDowdy อยากให้พวกเราได้พยายามที่จะท่องศัพท์นะคะ ตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเองท่องศัพท์วันละกี่คำดีคะ ห้าถึงสิบคำนะคะ เช้ามาท่องไว้เลย ห้า คำ แล้วท่องอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีการแต่งประโยคด้วย เดี๋ยว KruDowdy จะบอกวิธีการว่า เอ๊ะ จะทำยังไง จะท่องคำศัพท์ได้ดี แล้วก็จำคำศัพท์ได้ดี เดี๋ยวจะมีเรื่องราวนะคะ สตอรี่ของตัวเองมาเล่าให้ฟังด้วยในคลาสต่อไปลองติดตามชมดูนะคะ อ่ะ ไปนะคะสำหรับ vocabulary นะคะ ส่วนเรื่องที่สอง เรื่องที่สองคิดว่าอะไรคะ ทำให้คนไทยหรือเด็กไทยไม่สามารถไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ เรื่องที่สองคือเรื่องนี้ค่ะ คนไทยไม่รู้จักการแต่งประโยคหรือไม่รู้ grammar ของ tense เท่าที่ควรนะคะ เรื่องนี้เลยเป็นเรื่อง tense เลย ทำไมเรื่อง tense สำคัญ เพราะว่าเรื่อง tense มันจะเป็นตัวทำให้เรานึกประโยคออกว่าเราจะพูดอะไรนะคะ เพราะเหมือนเรารู้คำศัพท์มาเยอะแยะแต่เราเอามาแต่งประโยคไม่ได้ มันก็จะมันก็จะพูดเป็นแบบกระท่อนกระแท่นนิดนึงอะนะคะ มันจะพูดมาเป็นคำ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 อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมากแต่อยากเรียนภาษาอังกฤษก็จะได้มาเป็นคำๆไปนะคะ แล้วก็แต่เราจะไม่สามารถพูดเป็นประโยคที่สวยหรือสื่อสารได้ดี หรือสื่อสารได้เข้าใจง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่อง tense เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยอย่าลืมนะคะ tense เนี่ยของเรามี tense เกี่ยวกับพูดเรื่องราวกับในปัจจุบันนะคะว่าเราทำอะไรอยู่พูดเรื่องราวของเรื่องเมื่อวานนี้ หรือสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรบ้าง หรือเรื่องราวในอนาคตว่าเราจะทำอะไรในอนาคต เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของ present นะคะ past tense แล้วก็ future tense นะคะ ซึ่งแต่ละ tense ก็แบ่งออกเป็น สี่ tense ย่อยๆ เดี๋ยว KruDowdy จะมีการพาสอนพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ KruDowdy จะพาสอนเรื่อง tense ให้แบบง่ายๆที่สุดที่จะเข้าใจได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเริ่มแต่งประโยคกันได้แล้วเนี่ย ต่อไปทุกๆคนก็จะสามารถเล่าเรื่องราวของตัวเองได้นะคะ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างแรกเลย อยากให้เล่าเรื่องราวของตัวเองได้ค่ะ นะคะ เราแต่งประโยคเป็นเรื่องราวกับตัวเอง ว่าเป็นใครมาจากไหนเกิดวันที่เท่าไหร่มีพี่น้องกี่คน โตมาอยากจะทำอะไร อยากจะทำอาชีพอะไร อยากจะไปเที่ยวไหนชอบสีอะไร ชอบทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายให้เราแต่งได้เกี่ยวกับ tense เลยค่ะ การที่เราแต่งเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ มันมีข้อดีนะคะ ข้อดีคือเราเราเราเวลาเราต้องการที่จะ present พูดกับเพื่อนต่างชาตินะคะ หรือว่าเจ้านายของเราหัวหน้างานของเรา เราก็สามารถที่จะเอาเรื่องราวของเรามาพูดได้เลย เพราะเรื่องของเราเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่รู้เรื่องของคนอื่นไม่เป็นไรนะคะ แต่เรื่องของตัวเองต้องรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว KruDowdy จะพามาสอนในการแต่งประโยค tense เกี่ยวกับเรื่องจากกับตัวเองก่อนด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องโปรไฟล์ประวัติของตัวเองอ่ะเรื่องที่สามเรื่องที่สามที่คนไทยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ คือตัวนี้ค่ะ การสะกดคำค่ะ เรื่องของ spelling นั่นเองนะคะ เรื่อง spelling เนี่ยคือการสะกดคำการออกเสียงคำตัวสะกด เป็นมีพยัญชนะ มีพยัญชนะแล้วก็มีตัวสะกดนะคะพยัญชนะต้นพยัญแล้วก็ตัวสะกดตัวสุดท้ายรวมถึงคำควบกล้ำด้วยนะคะคำที่มีตัวสะกดและคำควบกล้ำสำคัญมากในภาษาอังกฤษโดยเฉพาะคำที่มีตัวสะกดตัวสุดท้ายที่จะออกเสียงเฉออกเสียงเฉอเซเพเชที่เราจะได้ยินกันบ้างอยู่ แล้วก็เสียง S อย่างเงี้ยนะคะ เสียง S C E Z E นะคะ S E ลักษณะเนี้ยมันเป็นเรื่องของการสะกดคำ คือพอเราไม่สามารถที่จะสะกดคำได้แม่นยำหรือดีขึ้น เราก็จะไม่มั่นใจอะค่ะว่าเฮ้ยเราออกเสียงถูกว่าเธอเธอออกเสียงถูกเปล่าเราก็แบบหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้นะคะ โดยเฉพาะเด็กที่เรียนอินเตอร์เนี่ยเขาเขาจะมีการเรียนรู้พื้นฐานด้านการสะกดคำมาอยู่แล้ว เพราะว่าเรียนจากในคลาสใช่ไหมคะ จากครูฝรั่งเอ่ยนะคะต่างๆ แล้วเขาก็จะสามารถที่จะแม่นในเรื่องของตัวสะกดมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สำหรับเด็กไทยในสายสามัญทั่วไปไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยว KruDowdy พาเรียนรู้ในการสะกดคำเองนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรยากเกินไปค่ะ แต่ว่ามันเราเรียนรู้ตามขั้นตอนของมันให้ได้ เดี๋ยวเราก็จะทำมันได้เองนะคะอ่ะอย่างที่สี่เรื่องที่สี่คืออะไรรู้ไหมคะทำให้คนไทยหรือเด็กไทยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องที่สี่คือตัวนี้ค่ะ ตึ้งตึงใช่ไหมอ่ะอ่านชัดไหมคะ accent นะคะต้องบอกก่อนว่านี่อันนี้คือเป็นงาน handmade ของ KruDowdy เองนะคะ accent นะคะ เรื่องของ accent ก็คือการออกเสียงสำเนียงหรือโทนเสียง โทนภาษาโทนเสียงนะคะ เป็นเรื่องของ accent หรือ pronunciation การออกเสียงต่างๆนะคะ ตัวเนี้ยคือหลายๆคนบอกว่า เอ้ย เราเราออกเสียงแล้วมันแบบเสียงไทยมากเลยค่ะ เราเลยไม่กล้าพูดกับต่างชาตินะคะ ไม่กล้าพูดกับฝรั่ง อ่ะ ตัวนี้ใช่ค่ะ จริงๆแล้วก็คือใช่ มันทำให้เราไม่มั่นใจ สมัยที่ KruDowdy ยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็พยายามมากที่จะพยายามพูดให้ชัด แล้วก็มีสำเนียงที่ถูกนะคะ เวลาคุยกับชาวต่างชาติ KruDowdy ลงเรียนมหาวิทยาลัยอินเตอร์นะคะ International University ก็คือเรียนที่ เอ แบค นั่นเอง ตอนนั้นก็พยายามมากเลยพอสมควรนะคะ แล้วก็แล้วก็เมื่อยอ่ะ พูดจนเมื่อยอ่ะแบบเฮ้ยทำยังไงให้เราพูดได้ดีเนี่ย แล้วก็พยายามเพราะว่า KruDowdy ไม่ได้เรียนด้านภาษาศาสตร์มาโดยตรงแต่ชอบภาษาอังกฤษตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะคะเป็นคนมีใจรักภาษาอังกฤษมาอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่มต้นมปลายไล่มาเรื่อยๆเลย เราก็เลยอยากพูดภาษาอังกฤษให้ได้ดีนะคะ แล้วก็เลยพยายามหาวิธีทางเดี๋ยว KruDowdy จะมีวิธีการสอนในเรื่องของ accent มาให้ด้วย ยังไงอย่าลืมติดตามในคลาสต่อไปรับรองมันแน่นอนเลยค่ะ <laughs> วิธีการสอนของ KruDowdy ในเรื่องของ accent นะคะ จะเหมือนชาวต่างชาติ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะคะ จะทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจเราได้ง่ายขึ้น แล้วเวลาเราเราฟังนะคะ เรื่องของการฟังชาวต่างชาติ พอเขาพูดมาเราก็เข้าใจเขาง่ายขึ้น เพราะว่าเราจับโทนเสียงได้แล้ว มันจะมีเส้นของโทนเสียงสูง แล้วก็โทนเสียงต่ำในประโยค คิดอยู่แค่นี้ค่ะ โทนเสียงสูงกับโทนเสียงต่ำมันมีนะคะ เรื่องราวของวิธีการอยู่ ครูดาวได้แบบเตรียมสูตรนี้ว่าให้เขย่าพร้อมให้ดื่มเลยนะคะ เมื่อทุกคนได้ดื่มได้ทานกันก็จะเข้าใจ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ในช่วงเนี้ยนะคะ ก็จะมีหลายโรงเรียนที่สอนภาษาเขาก็อาจจะมีการที่เอาเคล็ดลับหรือเอาวิธีการมาสอนปรับสำเนียงให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้กัน ก็มีครูดาวเห็นในหลายคนที่แบบเรียนภาษาแล้วแบบผ่านไปเดือนสองเดือนภาษาสำเนียงเขาดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยครูดาวที่คิดว่าวิธีการคงไม่แตกต่างกันมากนะ ยังไงลองติดตามชมนะคะ KruDowdy จะมีวิธีการให้ อ่าในเรื่องของ accent ในคลาสต่อไปเลย โอเค ตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ความรู้แน่นอนค่ะ เรื่องสุดท้าย เรื่องที่ ห้า คือ ตึงตึงนี่เลยค่ะ Confidence ความมั่นใจนั่นเอง คือความมั่นใจหรือความกล้านะคะ กล้าที่จะแตกต่างในการพูดภาษาอังกฤษ หรือกล้าที่จะไม่เหมือนเพื่อน กล้าที่จะ เอาพูดในวงเล็บนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ หรือมันจะต้องมีการ มันเป็นเรื่องของจริตนิดนึงนะคะ การพูดภาษาชาติอื่นๆ คือเพราะว่าเราเราโทนเสียงวิธีการพูดมันไม่เหมือนภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจในการที่จะกล้าที่จะแตกต่างสำคัญมากเลย ค่ะ คือเลยอยากจะให้ทุกคนมีความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษกล้าที่จะไม่เหมือนใคร กล้าที่จะออกเสียงผิด กล้าที่จะออกเสียงถูกนะคะ กล้าที่จะเลียนแบบภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่การเรียนรู้อย่างเดียว แต่เป็นการเลียนแบบด้วย อันนี้คือ KruDowdy รับประกัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คือเรื่องของเรื่องคือไม่ว่าคุณจะพูดภาษาไหนอะค่ะ เราก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็เลียนแบบวิธีการพูดของเขา ไม่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ไต้หวัน ภาษาอินเดีย นะคะ ที่เป็นของประเทศอินเดีย ภาษาประเทศรัสเซีย คือหรือภาษาสเปน เราจะต้องมีการพูดแบบเลียนแบบ แล้วก็เรียนเรียนเรียนรู้หลักวิธีการคำศัพท์ วิธีการประโยคของเขา และเราก็ต้องเลียนแบบวิธีการพูดหรือโทนเสียงของเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจยังไงก็สำคัญนะคะ ความมั่นใจยังไงก็ต้องพกไปด้วย พกไปด้วยเหมือนคำศัพท์เลยค่ะ คำศัพท์เหมือนเป็นอาวุธที่เราพกติดตัวไปด้วยใช่ไหมคะ หรือเป็นเหมือนเครื่องประดับที่เรามี ส่วน confidence confidence ก็เป็นเหมือนหมวกที่เรามี เราต้องใส่หมวกด้วยค่ะ หมวกของความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็หมวกของความกล้าที่จะแตกต่างในการพูดภาษาอังกฤษด้วย ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือทั้งหมดทั้งปวงที่KruDowdyนำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ห้า ข้อ นะคะ อ่ะทบทวนนิดนึงนะคะ ห้า เรื่องที่ทำให้เด็กไทยหรือคนไทยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ คือเรื่องแรกคืออะไรนะคะ เรื่องแรกคือเราไม่รู้คำศัพท์ พอเรารู้คำศัพท์น้อย vocabulary นะคะ เรารู้คำศัพท์น้อยเราก็จะแต่งประโยคได้น้อย จะพูดเรื่องนี้ เอ๊ะ พูดยังไง จะพูดเรื่องนั้น พูดยังไง คือนึกคำศัพท์ไม่ออก อย่างที่สอง คือเรื่องของ tense นะคะ ประโยคแต่งรูปแบบประโยค ถ้าเราไม่รู้หลักการแต่งรูปแบบประโยค เราก็จะไม่สามารถแต่งประโยคได้ดีนะคะ เราจะเอามาผูกเป็นประโยคไม่ได้ จะพูดเรื่องตัวเอง จะพูดยังไง เอาประโยคไหนขึ้นก่อนดี อันนี้ต้องเรียนรู้เรื่อง tense ให้ได้นะคะ tense พื้นฐานสำคัญ สาม tense นั้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องอะไรนะคะ มี vocabulary มี tense มี accent มีเรื่อง spelling ก่อนนะคะ spelling คือการสะกดคำ การเรียนรู้จัก การออกเสียงคำชัดให้ชัดคำสะกดในภาษาอังกฤษคำควบกล้ำแล้วเรื่องที่ สี่ เป็นเรื่องของ accent สำเนียงนะคะในการออกเสียงโทนเสียงขึ้นลงสูงต่ำนะคะนิดเดียวเองมันมันเป็น trick นิดเดียวนะคะ ที่เราปรับนิดหน่อยเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของ confidence ความมั่นใจในตัวเองในการพูด กล้าที่จะพูดกล้าที่จะเรียนรู้เลียนแบบแล้วกล้าที่จะแตกต่างนะคะ โอเค นั่นแหละค่ะ นั่นคือสิ่งที่ KruDowdy นำมาฝากในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากความรู้ในวันนี้นะคะ ไม่น้อยก็มากเลยทีเดียว แล้วก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะ KruDowdy จะมีเคล็ดลับต่างๆมาให้อีกในหลาย ๆ ครั้งนะคะ แล้วก็จะไล่สอนลงในรายละเอียดไปนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นคลิปแต่ละคลาสเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่าย ๆ เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ติดตามได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถส่งข้อมูลข้อความมาหา KruDowdy ได้เลยนะคะ จะเป็นแสดงความคิดเห็นก็ได้ อยากให้ KruDowdy แบบพูดเรื่องอะไรหรือว่ายกตัวอย่างอะไรนะคะ ก็ส่งมาได้เลยทาง direct message ทาง ไอ จี นะคะ ติดตามกันได้ทาง KruDowdy Easy Learning Instagram นะคะ Facebook ได้ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ส่วน add ไลน์นั่นเดี๋ยวในโอกาสหน้าอาจจะมีการให้ไลน์มาด้วยนะคะ แต่ยังไงสามช่องทางนี้ก็ติดต่อได้ง่ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ I see you again next time นะคะ พูดภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ พูดไทยมาเยอะละ <laughs> เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ I see you again next time for the next class นะคะ on my channel KruDowdy Easy Learning and hope you all will have a good day and could นะคะ adjust yourself to learn more English in the future. Okay, bye. Have a nice day.